สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำสั่งขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟตรงกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวบอร์ด ป๊อป สามสิบสอง นะครับจะมีช่องขับมอเตอร์นะครับให้ถึง สี่ ช่องนะครับก็คือ ตามตำแหน่งนี้นะครับ นี่คือช่องขับมอเตอร์ช่องหนึ่งมอเตอร์สองนะครับมอเตอร์สามแล้วก็มอเตอร์สี่สังเกตว่าในแต่ละช่องขับนะครับจะมี แอล อี ดี แสดงสถานะการขับประจำตัวนะครับของแต่ละช่อง ถ้าเราขับในลักษณะของ forward เนี่ยไฟจะติดเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าหากขับแบบ backward เนี่ยก็จะติดสว่างเป็นสีแดง forward ก็คือการขับกำลังค่าบวกนะครับ backward คือขับด้วยกำลังค่าลบนั่นเอง นะครับ ถัดมาเราลองมาดูคำสั่งที่ใช้ขับมอเตอร์ช่องเดียวนะครับคำสั่งก็คือ motor มอเตอร์ตรงๆเลย นะครับ ถัดมาเวลาเราเรียกใช้งานเนี่ยมอเตอร์จะต้องกำหนดสองพารามิเตอร์ให้เขานะครับพารามิเตอร์แรกก็คือ ซี เอช ย่อมาจาก ตัวนี้นะ channel กำหนดตัวเลขเป็น หนึ่งถึงสี่ ขึ้นอยู่ว่าขับช่องอะไรนะช่องหนึ่งก็กำหนดเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงตามนั้นนะครับ ถัดมาลำดับที่สองก็คือกำลังขับ นะกำลังขับหรือว่า power นะฮะย่อมาจาก power กำลังขับกำหนดเป็นลบได้บวกได้นะครับถ้ากำหนดเป็นลบเนี่ยมันจะขับในลักษณะ backward ไฟสถานะจะติดเป็นสีแดง นะครับ ถ้าหาก กำหนดเป็นค่าบวกนะครับก็จะติด แอล อี ดี สถานะประจำตัวติดเป็นสีเขียวนะครับก็ เวลากำหนดก็กำหนดขนาดนะฮะขนาดกำลังขับในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ ถัดมาเรามาทดสอบนะครับคำสั่งมอเตอร์กันแบบง่ายๆนะครับ เริ่มต้นนะครับที่โปรแกรม Arduino นะครับหลังจากที่ผนวก Library เข้ามาเรียบร้อยนะครับในส่วนของ Setup ลองพิมพ์คำสั่ง มอเตอร์นะฮะ motor นะครับ semicolon ท่าเตรียมนะครับ สิ่งที่ต้องกำหนดนะครับถัดมาก็คือลำดับแรกก็คือช่องที่จะใช้ขับนะครับสมมุติว่าเราจะทดสอบขับมอเตอร์ช่องหนึ่งก็กำหนดเป็นเลขหนึ่งนะครับ คอมมาพารามิเตอร์ตัวที่สองจะเป็นตัวกำหนดกำลังขับนะครับสมมุติง่ายๆขับจากกำลังต่ำๆนะครับ ขับด้วยกำลัง ยี่สิบ นะครับ จากในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยก็หมายความว่ากำลังขับ ตาม ค่าของเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่จะทำได้นะครับ ยี่สิบ ในที่นี้ก็คือขับด้วยกำลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังขับสูงสุดที่ทำได้ นะครับ เขียนโปรแกรมเสร็จนะครับ ก็ทำการอัปโหลดโค้ดนะครับ จะสังเกตว่าตัวโครงสร้างหุ่นยนต์ของเราเนี่ยมีล้อซ้ายกับล้อขวานะฮะที่ประกอบเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านนี้ก็คือมอเตอร์ของ ล้อด้านซ้ายนะครับ ก็จะโยงขึ้นไปด้านบน ส่วนล้อด้านขวานะฮะก็จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่คือ ล้อด้านขวาที่เตรียมไว้นะครับ โอเค การอัปโหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย สังเกตนะครับว่าเราสั่งขับมอเตอร์ช่องหนึ่งนะครับ ด้วยกำลังขับ ขนาด ยี่สิบ นะครับ ลองทดสอบดูนะครับ ใช้ล้อซ้าย สมมติว่าใช้ล้อซ้ายนะครับ ต่อขั้วมอเตอร์เข้าไปปุ๊บ จะสังเกตว่า ล้อหมุนละนะครับ ก็จะหมุนด้วย อัตราเร็วค่าหนึ่ง นะครับ ด้วยความเร็วค่าหนึ่งนะครับ ในการหมุน ลองทดสอบนะครับ สังเกตนะครับว่าขับด้วยกำลังบวกไฟสีเขียวติด ต่อมาลองทดสอบนะครับ เวลา ทดสอบก็ยกหุ่นขึ้นนิดนึงนะครับ ลองขับด้วยกำลัง แปดสิบ นะครับ เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ อัปโหลดเข้าไปใหม่ นะครับ ลองดูซิว่า มันหมุนเร็วขึ้นไหมนะฮะ ถ้าถูกต้องควรจะหมุนเร็วขึ้นตามปกติ เห็นไหมฮะ โอ้หมุนเร็วขึ้นชัดเจนเลยนะฮะ อ่า โอเค ถัดมาลองทดสอบแก้ไขโปรแกรมนะครับ อ่า รู้สึกจะเร็วนิดนึงนะ อ่า ยี่สิบ ขอเปลี่ยนเป็นขับด้วยกำลังลบยี่สิบ อ่า ดูผลลัพธ์นะครับ อัปโหลดโปรแกรม อ่า คราวนี้ พอเราอัปโหลด โปรแกรมนะฮะ ตอนนี้กลายเป็นขับด้วยกำลังลบยี่สิบ ลบก็คือขับด้วยสถานะ backward แอล อี ดี สถานะติดเป็นสีแดงนะครับ มันจะหมุนกลับทิศทางนะครับ หมุนกลับทิศทางจาก forward เมื่อกี้นี้นะครับ ด้วยกำลังบวก แต่ขนาดกำลังขับ speed เนี่ยก็ยังเป็น ยี่สิบ อยู่นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ ทดสอบ เปลี่ยนช่องนะครับ สมมุติเราเปลี่ยนช่องหรือจะเพิ่มช่องก็ได้นะครับ ในนี้เอาง่ายๆเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนช่องขับเป็นขับด้วยช่องสองนะครับ ดูซิผลลัพธ์เป็นยังไง ตอนนี้นะครับ ช่องขับสองทำงานนะครับ สั่งให้ช่องขับสองทำงาน ที่กำลัง ลบยี่สิบนะครับ สังเกตว่ามอเตอร์ที่ต่อไปเนี่ย มันจะไม่หมุนละ ล้อจะไม่หมุนนะครับ ก็ไปเสียบช่องที่กำลังถูกต่อใช้งานนะครับ เสียบกลับเข้ามาช่องสอง นะครับ ตามนี้นะครับ ก็คือมีให้เลือกใช้งานได้สี่ช่องนะครับ จะใช้สองช่องพร้อมกันก็ทำได้นะครับ ถ้าเกิดใช้มากกว่านั้นก็ Copy นะครับ แล้วก็ แปะลงไปก็ได้นะครับ ขับช่องหนึ่งกับช่องสองพร้อมกันลองดูนะครับ ช่องช่องหนึ่งขับด้วยกำลังยี่สิบ ก็สามารถทำได้นะครับ อตอนนี้ขับพร้อมกันสองช่องนะครับ เอามอเตอร์อีก ช่องหนึ่งไปเสียบนะครับสายสัญญาณ พอต่อเข้าไปปุ๊บนะสองล้อก็ หมุนนะครับล้อซ้ายก็หมุนทิศทางหนึ่ง นะครับ ล้อขวาก็หมุนทิศทางหนึ่ง นะครับ สวนทางกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยว ในคลิปถัดไปก็จะ นำเสนอนะครับฟังก์ชันเกี่ยวกับการขับเคลื่อนหุ่นยนต์นะครับ ในลักษณะเป็นทิศทาง forward backward spin left คือหมุนตัวทางซ้าย spin right หมุนตัวทางขวาอะไรอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้คำสั่งช่องเดี่ยวอย่างนี้นะครับก็อาจจะใช้คำสั่งที่มันกระชับขึ้นนะครับก็ติดตามใน คลิปถัดๆไปนะครับ